วัวต้นน้ำนี่ก็เลี้ยงแม่ลูก ถ้าไม่มีงัวต้นน้ำนี่ งัวกลางน้ำก็ไม่มี ปลายน้ำด้วย เพราะว่างัวแม่ลูกมันสำคัญ ถ้าไม่เลี้ยงแม่งัวนี่มันก็ไม่ได้ลูกออกมา กลางน้ำปลายน้ำอย่างเดียวก็มันก็ต้องรอเอางัวจากต้นน้ำอยู่ดี
ดลนฤทธิ์ วิเศษศรี เกษตรกรหนุ่มไฟแรง สมาชิกสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคขุน ในเขตปฏิรูปที่ดินปางศิลาทองจำกัด นำความรู้ด้านสัตวบาลที่ร่ำเรียนมาด้วยทุนจากสหกรณ์ มุ่งมั่นสร้างโคต้นน้ำ หรือการเลี้ยงแม่วัวเพื่อผลิตลูกวัวให้มีคุณภาพสูง เพราะรู้ดีว่าการมีโคต้นน้ำที่ดีคือต้นทางแห่งความสำเร็จ
ทำออกมาแล้วมันดี คนที่ซื้อเขาก็ชอบอ่ะ ตอนนี้ผมผสมอยู่ก็ ใช้แม่เป็นชาโนเล่ลูกผสมอ่ะ แล้วก็เอาวากิวผสมใส่ มันออกมามันก็ดี ลูกมันก็ตัวใหญ่ อยู่ที่ ตลาดพวกนี้ด้วยว่าแบบเขาจะเอาเนื้อแบบไหนอะไรเงี้ย พวกวากิวเวลาแบบ เราผ่าซ่าออกมาแล้วเนื้อแบบมันดีอะพี่ มีไขมันแทรก เขาเลยนิยมกัน แต่ตอนนี้กำลังเอาแองกัสมาแทน ตัวมันใหญ่กว่า มันก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะพี่2,000เนี่ย แต่ขนาดตัวแองกัสมันตัวใหญ่กว่า ไขมันแทรกมันพอๆกันนะครับ มันดีแล้วมันก็ดีขึ้นไปอีกได้พี่ เราก็ทำไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยให้มันดีกว่าเก่า
การเลี้ยงโคเนี่ยตอนนี้ตลาดเนี่ยเขาปรับละ มันจะกลายเป็นว่าเป็นพันธุ์ลูกผสมยุโรปซะมากกว่าสหกรณ์เนี่ยเห็นความสำคัญของการเลี้ยงโคต้นน้ำเป็นอย่างหลัก อยากจะให้ทำทั้งจังหวัดกำแพงเพชรเลย ให้เป็นการเลี้ยงโคต้นน้ำผลิตลูกออกมา ในสายพันธุ์ที่สหกรณ์เนี่ยมีตลาดอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์ชาโรเล่ลูกผสมแบงกัสนะคะ แล้วก็วากิว
โอ้โหไม่มีพวกนั้น
สิ่งสำคัญที่ทำให้การเลี้ยงโคต้นน้ำประสบความสำเร็จ คือการดูแลสุขภาพของวัวแม่พันธุ์อย่างใกล้ชิด
ตอนนี้ กำลังจะฉีดยาบำรุงให้แม่โคครับ อยู่ที่แม่งัวด้วย ถ้าตัวไหนสมบูรณ์ก็ครั้งสองครั้ง แต่ถ้าแม่งัวไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ฉีดบ่อย 4-5 ครั้งต่อปี แล้วก็จับแบบ ให้เขารู้ว่าเราจะฉีดนะครับ มันต้องดูแม่พันธุ์ด้วยถ้าเราดูแม่มันไม่ดีมันก็ไม่ให้ลูกเราเราต้องเช็คมดลูกเช็คอะไรตลอด แม่ตัวนึง ปีนึงก็ออกลูกตัวนึง มันคุ้มกว่าที่เราจะเอาเงินไปซื้อลูกวัวมาเงี้ย นี้จะ เช็ค ว่าท้องไม่ท้องครับ ถ้า2 เดือนถึง3 เดือนมันจะมีมันเหมือนลูกโป่งอยู่ข้างในแต่ถ้า 4-5 เดือนขึ้นไปแล้วก็จะเริ่มเป็นตัว ตัวนี้น่าจะท้องประมาณ3 เดือนครับ
เราใช้ตลาดนำการผลิต เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราผลิตแต่เราไม่ได้มองถึงการตลาด มันจะมามีปัญหาตอนที่ขาย ตลาดโคต้นน้ำเนี่ยเป็นตลาดที่มหาศาลมากเลย สมาชิกเราเนี่ยควรที่จะต้องมาดูในเรื่องของการเลี้ยงโคต้นน้ำด้วย เพราะว่ามันเป็นตลาดที่ยั่งยืน
ปัจจุบันนอกจากจะเป็นผู้เลี้ยงโคต้นน้ำ ดลนฤทธิ์ยังเป็นหนึ่งในทีมสัตวบาลของสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคขุนในเขตปฏิรูปที่ดินปางศิลาทองจำกัด ที่สามารถพัฒนาสายพันธุ์โคขุนให้เป็นที่ยอมรับของตลาด โดยมีเป้าหมายสูงสุด คือการยกระดับคุณภาพเนื้อโคขุนไปพร้อมๆกับความอยู่ดีกินดี พึ่งพาตัวเองได้ของสมาชิกสหกรณ์
มันก็มีความสุขอ่ะ จะทำที่เนี่ยให้มัน ใหญ่กว่านี้ อยากทำวัว สายพันธุ์ที่เรา ทำขึ้นมาแล้วส่งออกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย